คือ <c oughs> วิธีอธิบายคุณจุลินีคนละชุดกับอาจารยร์สุรชาตินะครับไม่แล้วแหมข้อแท็จริงมันเป็นยังไงล่ะฮะคือตอนนี้เสียงข้างมากชนะแล้วใช่ไหมปลองดองผ่านแล้วรัฐมนูญแก้ไขได้แล้ว <c oughs> ว่างั้น <c oughs> นะค,คือคือข้อแท็จริงมันไม่ได้สะท้อนอะไรออกมาอย่างนั้นเลยขณะที่เสียงข้างน้อยตหาที่ตรึงหลายเรื่องไว้ในสภาปลองดองก็ทําไม่ได้แก้ไขรัฐมนุญก็ไม่ได้9คนแค่นั้นฮะที่ทำให้การแก้ไขรัฐมนูญทําไม่ได้นี่คือเสียงข้าง ปด็นการเสียงข้างมากเหรอครับก็น่าสนใจว่าวิวธีคิดของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะยังวนๆอยู่ในในคอธิบายแบบนี้นะครับไม่เข้าใจความเปลีล่ย <ๆๆ S 1> นแปลงในโลกปัจจุบันครับรมีคุณจตุรลณฉายแสงด้วยนะ,ะ,นะคุณจตุรนณฉายแสงก็ยังยืนยันเรื่องอ,อำนาจของตุลาการเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขอบเขตขยายขอบเขตอำนาจตัวเองมากขึ้นและก็เชื่อด้วยว่าจะไม่ผ่านมาตรา291คือพูดง่ายว่าชี้ว่า291เนี่ยมีผลต่อการล้มล้าง การปกครองในระบอบเผด็จยุตและจะทําให้มีสุญญากาศทางอํานาจเมื่อสารมนูญบอกให้ออขอบเขตขยายขอบเขตไปสู่การเมืองแบบคือคือพูดง่ายว่าระง,งับการทํางานของรัฐบาลคือทำใหรัฐบาลไม่สามารถทํางานได้อ,อ,อันเน่องมาจากรัฐบาลก็เป็นคนเสนอร่างกฎหมายนี้ด้วยก็จะทําให้มีสุญญากาศทางการแล้วก็อาจจะมีการนํามาตราเจ็ดกลับกลับมาอีกแล้วครับอันนี้ก็เป็นมุมมองแบบคุณชาติรต่น